Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
Personal OKR ชีวิตจะสำเร็จตามเป้าหมายถ้าวัดผลได้เป็นระบบ ศาสตราจารย์ ดร.นภดล ร่มโพธิ์เขียน ทำไมต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ หลายคนคงเคยประสบกับปัญหาว่าไม่ว่าจะตั้งเป้าหมายไว้อย่างไร ตั้งใจแค่ไหน ทำไมเราไม่ไปถึงเป้าหมายนั้นสักที เอาเรื่องใกล้ตัวที่สุดก็ได้ครับ เช่น การลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักมักเป็นเป้าหมายยอดนิยมของหลายคนในช่วงปีใหม่พอเราตั้งเป้าหมาย เช่น ปีนี้จะลดน้ำหนักให้ได้ 10 กิโลกรัม เราก็มีความฮึกเหิม บางคนออกไปซื้อรองเท้าวิ่งหรืออุปกรณ์กีฬาต่างๆ บางคนเดินเข้าไปสมัครสมาชิกของฟิตเนสคลับ ยอมจ่ายค่าสมาชิกรายปีเป็นหมื่นๆบาท สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือ เราก็เริ่มทำแผนการที่ตั้งไว้ เช่น ตื่นมาวิ่งตั้งแต่ตี 5 หรือไปฟิตเนสคลับหลังเลิกงานทุกเย็น ดูเหมือนเรื่องราวจะเป็นไปด้วยดี ยกเว้นความจริงข้อหนึ่งคือเมื่อเวลาผ่านไป เราเริ่มทำกิจกรรมเหล่านี้น้อยลง เช่น จากที่วิ่งทุกวันก็เปลี่ยนเป็นวันเว้นวัน จากการไปฟิตเนสคลับทุกเย็น ก็อาจเริ่มไปบ้างไม่ไปบ้าง เราจะเริ่มหาข้ออ้างต่างๆ นานาเพื่อเป็นเหตุผลของการที่จะไม่ทำอะไรเป็นประจำตามความตั้งใจของเรา เช่น ช่วงนี้ต้องไปทำงานแต่เช้า คงวิ่งตอนเช้าทุกวันไม่ได้หรอกวันนี้ฝนตกไปวิ่งไม่ได้ อากาศร้อนเกินไป เดี๋ยวผิวเสีย หรือช่วงเย็น ถ้าไม่รีบกลับบ้านรถจะติด ไม่คุ้มกับการไปฟิตเนสหรอก สุดท้ายสิ่งที่ตั้งเป้าไว้ก็จะค่อยๆถูกลืม กิจกรรมที่ตั้งใจจะทำก็เลิกทำไปโดยปริยาย แล้วเราก็รอจนกระทั่งมีแรงกระตุ้นใหม่ๆเข้ามาอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ที่เวียนมาอีกรอบ หรือไปอ่านหนังสือเข้าคอร์สอะไรสักอย่าง พอมีไฟก็กลับเข้าวังวนเดิมอีกหน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมาก และไม่ต้องพูดถึงคนอื่นไกลหรอกครับ ครั้งหนึ่งก็เคยเกิดขึ้นกับผมเอง แล้วจะให้ทำอย่างไร ผมก็เคยมีปัญหาเช่นนี้ ลองผิดลองถูกมาก็เยอะ เอาแค่เรื่องน้ำหนักก็ได้ครับ บอกว่าจะลดลดมากว่า 10 ปีก็ไม่เคยสำเร็จ จริงๆ อย่าว่าแต่สำเร็จเลยครับ มันเพิ่มขึ้นทุกปีด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ผมก็ตั้งเป้าหมายและเริ่มทำอย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละครับ แต่สุดท้ายก็ลงเอยเหมือนเดิมทุกที เพียงแต่ในที่สุดผมก็ไปเจอเคล็ดลับความสำเร็จของการตั้งเป้าหมายในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้นี่แหละครับ ผมเป็นอาจารย์ผู้สอนและทำวิจัยเกี่ยวกับการวัดผลองค์กร และหัวข้อหนึ่งที่หลายองค์กรให้ความสนใจกันมากๆ คือ แนวคิดที่เรียกว่า OKR โดยตัว O ย่อมาจากคำว่า Objective และ KR ก็ย่อมาจากคำว่า Key Result ส่วนตัว S คือการเติมเข้าไปให้เป็นคำพหูพจน์เท่านั้นครับ เพราะเรามักมี Key Results มากกว่า 1 ตัว องค์กรชั้นนำระดับโลกที่ได้นำแนวคิดนี้ไปใช้และประสบความสำเร็จมากๆคือ Google ครับ ผมก็รู้จัก OKR จากการอ่านหนังสือเกี่ยวกับ Google นี่แหละครับ พอยิ่งอ่านไปยิ่งรู้สึกทึ่งกับแนวคิดนี้ ไม่ใช่แค่ Google นะครับที่ใช้ OKR เรายังมีกรณีศึกษาขององค์กรชั้นนำระดับโลกจำนวนมากที่ใช้ OKR ได้สำเร็จ ยิ่งศึกษายิ่งน่าสนใจ จนกระทั่งวันหนึ่งผมก็คิดขึ้นมาว่า ถ้า Google ประสบความสำเร็จได้ระดับนี้จากการใช้ OKR เราน่าจะลองเอามาปรับใช้กับชีวิตดูบ้าง ผมเป็นคนที่มีหลักการดำเนินชีวิตอยู่ข้อหนึ่งคือ ถ้าไม่ได้เป็นอะไรที่ถ้าล้มเหลวแล้วจะเกิดความเสียหายมากกับชีวิตของเรา หรือของคนอื่นผมมักทำทันที เพราะถ้าสิ่งนั้นไม่ได้ผลก็แค่ล้มเลิก ผมเคยทดลองใช้ OKR กับชีวิตตัวเองทันที ซึ่งคุณจะได้อ่านต่อไป เป็นวิธีที่ไม่ได้ซับซ้อน และอย่างที่บอกครับ ถ้าลองใช้แล้วปรากฏว่าผลลัพธ์เหมือนเดิม ผมก็แค่เลิกใช้ ตัดภาพมาครับ ผลปรากฏว่าหลังจากใช้ OKR ผมสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ส่วนใหญ่เลยครับ เช่น เรื่องน้ำหนักที่ผมไม่เคยจะลดได้เลยสักปี แต่พอหลังจากใช้ OKR ผมลดน้ำหนักได้ถึง 12 กิโลกรัมในปีเดียว หรือจากแต่ก่อนที่วิ่งแค่ 3 กิโลเมตรก็หอบแล้ว และไม่เคยวิ่งได้ติดต่อกัน กลับกลายเป็นว่าผมวิ่งได้ปีละกว่า 1,200 กิโลเมตร หรือแม้กระทั่งการอ่านหนังสือที่แต่ก่อนก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง จนมาตั้ง OKR ทำให้อ่านหนังสือได้ปีละเกิน 100 เล่ม หรืออีกสักตัวอย่างเช่น การทำ podcast จากคนที่ไม่เคยแม้แต่จะฟัง podcast กลับกลายเป็น podcaster ช่องนภดลสตอรี่ที่มีคนกดติดตามเกือบ 50,000 คน ณ ปี 2564 นี่ยังไม่นับความสำเร็จทางด้านการงาน ไม่ว่าจะเป็นการได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ การได้เป็นครูดีเด่นของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์สอนดีเด่นของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ผลงานวิจัยได้รับการตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติ หรือหนังสือที่เขียนได้ติดอันดับ bestseller ของประเทศ ถ้าผมทำได้คุณก็น่าจะทำได้ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่า OKR คืออะไร แล้วผมทำอย่างไรถึงแก้ปัญหาต่างๆ และนำไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด OKR คืออะไร ก่อนจะสร้าง OKR กันคำถามแรกคือ OKR แตกต่างจากการตั้งเป้าหมายอื่นๆอย่างไร และมีที่มาที่ไปอย่างไร จริงๆแล้ว OKR ไม่ใช่แนวคิดใหม่เลยนะครับ แนวคิดนี้มีรากฐานมาจากแนวคิดที่เรียกว่า Management by Objectives หรือเรียกย่อๆว่า MBO ซึ่งคิดค้นโดยศาสตราจารย์ปีเตอร์ ดรักเกอร์ ตั้งแต่ยุค 1950 หรือเกือบ 70 ปีที่แล้ว แนวคิด MBO ต้องการให้ตั้งวัตถุประสงค์ในระดับองค์กร หน่วยงานและพนักงานให้สอดคล้องกัน เพื่อจะได้ขับเคลื่อนองค์กรไปในทิศทางเดียวกัน ช่วงแรกมีการนำ MBO ไปใช้ในองค์กรในประเทศสหรัฐอเมริกามากมาย หนึ่งในนั้นคือ Intel ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิปคอมพิวเตอร์ โดยมี Andy Grove เป็น CEO ในขณะนั้น แอนดี้ โกรฟชื่นชอบแนวคิด MBO และต่อยอดแนวคิดนี้ โดยแทนที่จะมีแต่วัตถุประสงค์หรือ Objective อย่างเดียว ก็ให้มีการวัดวัตถุประสงค์นั้นให้ชัดเจนขึ้น และเรียกสิ่งนี้ว่าผลลัพธ์หลักหรือ Key Results จึงกล่าวได้ว่า OKR ถือกำเนิดขึ้นที่ Intel นี่เอง หรืออาจมีที่อื่นๆด้วย แต่หนังสือส่วนใหญ่ก็อ้างอิงถึงการใช้ที่ Intel เป็นหลัก ต่อมาจอห์น ดัวร์ผู้บริหารคนหนึ่งที่ทำงานกับแอนดี้ โกรฟที่ Intel ก็ลาออกมาตั้งบริษัทของตัวเอง โดยนำเงินไปลงทุนในสตาร์ทอัพต่างๆ หนึ่งในนั้นคือ Google ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยเด็กหนุ่ม2คนที่ชื่อว่า Larry Page และ Sergey Brin อย่างที่ทราบกันครับว่า Google ก็เริ่มประสบความสำเร็จและองค์กรก็เริ่มใหญ่ขึ้น ผู้ร่วมก่อตั้ง2คนนี้ก็เลยมาปรึกษาจอห์น ดัวร์ผู้เป็นนักลงทุนรายใหญ่ และคณะกรรมการของบริษัทถึงแนวทางการจัดการองค์กร และจอห์น ดัวร์นี่แหละครับที่แนะนำการใช้ OKR ที่ Google และนับตั้งแต่นั้น Google ก็ใช้ OKR มาตลอด จนถึงตอนนี้ปี 2564 ก็เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้ว เอาล่ะครับ ก็ทราบที่มาที่ไปของ OKR พอสมควรแล้ว เนื่องจากหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีเป้าหมายจะกล่าวถึงการใช้ OKR ในองค์กร แต่จะเน้นเรื่องการใช้ OKR ในการตั้งเป้าหมายชีวิต เราจึงน่าจะลองวิเคราะห์กันก่อนว่า เหตุใดวิธีการตั้งเป้าหมายเดิมๆถึงไม่ได้ผล และจะนำ OKR มาช่วยเติมเต็มในส่วนนั้นได้อย่างไร มาดูสาเหตุของความล้มเหลวของการตั้งเป้าหมายกันครับ และลองดูว่า OKR จะตอบโจทย์ในแต่ละเรื่องได้อย่างไร 1. เราตั้งเป้าหมายมากเกินไป หลายคนมักตั้งเป้าหมายโดยไม่คิดหน้าคิดหลังเลยครับ บางคนเขียน New Year Resolution หรือเป้าหมายชีวิตในแต่ละปีเป็น 10-10 ข้อ สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราตั้งเป้าหมายแบบสเปะสปะเช่นนี้คือ เราจะทำไม่ไหว หรือต่อให้พยายามก็ทำได้ไม่ค่อยดี เพราะเราไม่โฟกัส มัวแต่ทำอันนั้นที ทำอันนี้ที สุดท้ายก็ไม่เสร็จสักเรื่อง หรือทำเรื่องที่ไม่สำคัญเสร็จ แต่ไม่ทำเรื่องสำคัญ และเชื่อไหมครับ บางทีการที่เราทำเรื่องไม่สำคัญก่อนเรื่องที่สำคัญก็เพราะว่าเรื่องที่สำคัญมักยากไงครับ พอยากก็ไม่อยากทำ แต่เพื่อจะทำให้ตัวเองสบายใจว่าเราไม่ได้ขี้เกียจ จึงพยายามหาอะไรเล็กๆน้อยๆทำ ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นไม่จำเป็นเลย เอาง่ายๆครับ คุณอยากเขียนหนังสือ แต่พอคิดว่าจะเขียนเท่านั้นแหละ ก็รู้สึกว่ายากละ จะนั่งเฉยๆก็รู้สึกผิด เอาเป็นว่าเข้าไปตอบอีเมลดีกว่าทั้งๆที่มีอีเมลหลายฉบับเลยที่ไม่จำเป็นต้องตอบหรืออ่านด้วยซ้ำ แต่กลายเป็นการได้ปลอบใจตัวเองว่าอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ตอบอีเมลแหละนะ นี่แหละครับที่เป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เราทำสิ่งสำคัญให้ประสบความสำเร็จสักที แล้ว OKR จะมาช่วยอย่างไร เวลาตั้ง OKR ให้กำหนดไว้เลยครับว่าจะตั้งวัตถุประสงค์ไม่เกิน 3 ข้อ โดยแต่ละวัตถุประสงค์จะมีผลลัพธ์หลักที่วัดผลได้ชัดเจนไม่เกิน 3 เรื่องเท่านั้น ในระดับองค์กรบางคนอาจเห็นว่ามีการตั้ง OKR เกิน 3 ข้อซึ่งก็เป็นไปได้ แต่สำหรับการตั้งเป้าหมายชีวิต ผมแนะนำว่าไม่เกิน 3 ข้อจะดีกว่า และเมื่อเราโฟกัสมากขึ้นก็มักทำได้สำเร็จ 2. เราตั้งเป้าหมายโดยไม่รู้ว่าตั้งไปทำไม ข้อนี้ก็สำคัญครับ ถ้าตัวเรายังตอบไม่ได้เลยว่า ตั้งเป้าหมายนั้นไปทำไม เช่น จะลดน้ำหนักไปทำไม จะอ่านหนังสือทำไม หรือจะวิ่งทำไม ในที่สุดเราก็หมดไฟครับ ถ้าเราไม่มี why เราทำอะไรต่อเนื่องไม่ได้หรอกครับ ดังนั้นในกระบวนการตั้ง OKR สิ่งที่ต้องทำก่อนคือการหาคุณค่าหรือ value พันธกิจหรือ mission และวิสัยทัศน์หรือ vision ของชีวิตให้เจอ แต่ไม่ต้องห่วง ผมจะค่อยๆอธิบายว่าแต่ละอย่างคืออะไร แต่ตอนนี้อธิบายง่ายๆ คือการหา why ของเรานั่นแหละครับ เมื่อมี why ชัดๆ การตั้ง OKR ก็ชัดตามไปด้วย และในระหว่างทางถึงจะเหนื่อยจะท้อ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอน เราก็จะไม่ล้มเลิกและพยายามไปต่อ ถ้า why ของเรานั้นแข็งแรงพอ 3. เรามัวแต่ตั้งเป้าหมายแต่ไม่เคยติดตามความก้าวหน้า ข้อนี้ก็เป็นกันบ่อยมาก ไม่ต้องอะไรหรอกครับ เป้าหมายรายปีที่เราชอบตั้งกันนี่แหละ ต่อให้ตั้งเป้าหมายแล้ว แต่ถ้าไม่เคยติดตามหรือแทร็กความก้าวหน้า เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำได้ถึงไหนแล้ว พอไม่รู้โอกาสที่เราจะหลุดคือทำบ้างไม่ทำบ้าง จะเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆ เอาเรื่องน้ำหนักก็ได้ครับ เคยสังเกตไหมว่าถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้ชั่งน้ำหนัก น้ำหนักมาขึ้นโดยไม่รู้ตัว มารู้ตัวอีกทีเสื้อและกางเกงก็คับไปหมดแล้ว แต่ถ้าตั้งเป้าจะลดน้ำหนักและชั่งน้ำหนักทุกวัน โอกาสที่น้ำหนักขึ้นจะลดลง เพราะถ้าเห็นน้ำหนักเริ่มขึ้นเราจะเริ่มรู้ตัว และระมัดระวังเรื่องการกินมากขึ้น หรือถ้าวันไหนเห็นน้ำหนักลดลง เราจะเริ่มมีกำลังใจอยากลดน้ำหนักอีกเรื่อยๆ อีกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือเรื่องการวิ่งครับ สังเกตไหมว่าในระยะหลังนี้ผู้คนนิยมวิ่งกันมาก ทั้งๆที่การวิ่งนั้นเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดอย่างหนึ่งแล้วก็มีมานานแล้ว แต่เหตุใดเราจึงเห็นคนออกมาวิ่งมากมายในระยะหลังนี้ เมื่อเทียบกับเมื่อ 10 กว่าปีก่อน หลายคนอาจตอบว่าเพราะพี่ตูนบอดี้สแลมมั้ง พี่ตูนคงเป็นฮีโร่ที่ทำให้คนไทยอยากวิ่ง ซึ่งก็จริงส่วนหนึ่ง แต่ผมคิดว่าไม่ใช่ทั้งหมด เพราะเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทย แต่เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งก็คงไม่ได้รู้จักพี่ตูนของเรา ผมว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะในระยะหลังเรามีเทคโนโลยีที่ช่วยติดตามความก้าวหน้าของการวิ่งเพิ่มขึ้น อย่างพวกสมาร์ทโฟนหรือสมาร์ทวอชนี่แหละครับ ที่บอกหมดเลยว่าเราวิ่งได้กี่กิโลเมตร วิ่งเร็วเท่าไหร่ อัตราการเต้นของหัวใจอยู่โซนไหน หรือจังหวะก้าวเป็นอย่างไร การรู้เรื่องเหล่านี้จะช่วยทำให้เราเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง เชื่อว่าถ้าผมเอาแต่วิ่งไปวันๆ โดยไม่รู้ว่าวันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ หรือวิ่งเร็วเท่าไหร่ การวิ่งนั้นคงน่าเบื่อมาก แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้หมด แถมยังรู้ความก้าวหน้าของตัวเองด้วย มีเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเครื่องยืนยันว่าการวัดผลเป็นแรงจูงใจให้ผมอยากวิ่งจริงๆ ในเช้าวันหนึ่งระหว่างกำลังวิ่ง ผมก็เหลือบไปดูนาฬิกาข้อมือที่จะจับเวลาและความเร็วแบบเรียลไทม์ขณะวิ่ง และเพราะว่าแบตเตอรี่ของนาฬิกาหมด เชื่อไหมครับว่าในจังหวะนั้นผมอยากเลิกวิ่งเลย เพราะรู้สึกว่าจะวิ่งต่อทำไม เราวิ่งฟรีชัดๆ แต่โชคดีที่เปลี่ยนความคิดว่าเราวิ่งเพื่อเป็นการออกกำลังกายให้แข็งแรงนี่นา ไม่ได้วิ่งเพื่อทำสถิติสักหน่อย ก็เลยวิ่งต่อ นี่ก็เป็นเหตุผลสนับสนุนว่าการวัดและติดตามผลช่วยได้จริงๆ นี่ยังไม่นับพวกที่ชอบตั้งกลุ่มและมีการนับสถิติแข่งกัน อันนี้ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยครับ แล้ว OKR มาช่วยได้อย่างไร OKR เป็นการตั้งเป้าหมายที่ไม่ได้มีแต่ระยะยาวเท่านั้น เราจะย่อยเป็นเป้าหมายระยะสั้น และมีการติดตามความก้าวหน้าตลอดเวลา เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปว่าเราจะติดตามบ่อยแค่ไหน แต่รับประกันได้เลยว่า ยิ่งติดตามยิ่งก้าวหน้าแน่นอน 4. เราตั้งเป้าหมายง่ายเกินไป ข้อนี้ดูแปลกนะครับ เพราะจริงๆ การตั้งเป้าหมายที่ง่ายน่าจะช่วยให้บรรลุได้ง่ายกว่า แต่เชื่อไหมครับ บางครั้งก็กลับกัน อะไรที่ง่ายเกินไปเรามักไม่ให้ความสำคัญเพราะไม่เร้าใจ พูดง่ายๆคือ ถึงได้มาเราก็ไม่ได้มีความสุขมากขึ้นสักเท่าไหร่ เอางี้ครับ ลองคิดดูว่าถ้าคุณดื่มกาแฟแก้วละ 80 บาททุกวัน แล้วตั้งเป้าหมายว่าจะลดการดื่มกาแฟ ซึ่งจะทำให้คุณมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นวันละ 80 บาท ถามว่าทำได้ไหม ก็น่าจะอยู่ในวิสัยที่ทำได้ แต่เป้าหมายนี้ช่วยทำให้มีเงินเพิ่มขึ้นแค่ 80 บาท เมื่อเป็นเช่นนี้คุณก็อาจบอกตัวเองว่า ดื่มๆไปเหอะ ไม่ได้ทำให้จนลงสักเท่าไหร่หรอกจริงไหมครับ เมื่อเทียบกับเป้าหมายที่ท้าทายกว่าเช่น อยากซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ โดยจะต้องเก็บเงินให้ได้ 5 ล้านบาทใน 3 ปี แบบนี้คงมีความสุขมาก เราจึงมักมีแนวโน้มที่จะทำงานมากขึ้นและเก็บเงินมากขึ้น เพราะการเก็บเงิน 5 ล้านบาทถึงแม้จะยากกว่ามาก แต่ถ้าทำได้เราจะมีความสุขมากๆเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องตั้งเป้าหมายให้ยากขนาดทำไม่ได้เลย เพราะในที่สุดเราก็จะไม่ทำอยู่ดี เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีนะครับ แล้ว OKR ช่วยอย่างไร OKR จะเน้นการตั้งเป้าหมายชนิดท้าทาย แต่เป็นไปได้คือตั้งแล้วเราต้องรู้สึกว่าไม่ง่าย แต่ถ้าทำได้จะมีความสุขมากๆ เพราะฉะนั้นการตั้ง OKR นั้นหากทำได้ถูกวิธี จะทำให้อยากทำสิ่งนั้นทันทีครับ เอาละครับ คุณพอจะทราบที่มาที่ไปของ OKR และปัญหาในการตั้งเป้าหมาย และแนวทางการใช้ OKR เพื่อลดปัญหาเหล่านั้นกันแล้ว คราวนี้ลองมาดูกันครับว่า ก่อนจะเริ่มตั้ง OKR เราต้องทำอะไรก่อนบ้าง
เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้งSoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks